แล้วแกงของเราก็พร้อมเสิร์ฟนะจ๊ะ ทานข้าวด้วยกันจ้า เห็นไหมคะ น่าทานมากเลย น่าทานไหมคะ ทานข้าวด้วยกันจ้า สวัสดีจ้า พบกับช่องยายอ้วนเกษตรพอเพียงนะคะ วันนี้ยายอ้วนจะมาแกงป่าหมูใส่ผักเนาะ มะเขือใส่ หน่อไม้ใส่ ถั่วฝักยาวจ้ะ ยายอ้วนก็จะเอาหมูมาเคี่ยวก่อนนะคะ เพราะว่าแฟนยายอ้วนฟันไม่ค่อยดีเนาะ ก็จะเคี่ยวจนกว่าเขาจะเปื่อยแล้วเราค่อยมาแกงกันนะ นี่ค่ะผักยายอ้วนก็จะมี หน่อไม้ ใส่กระชายใส่กะเพรา ถั่วฝักยาว แล้วก็จะมีมะเขือเปราะ มะเขือพวงนิดหน่อยค่ะ เพราะว่าแกงแค่ถ้วยเดียวเนาะ เดี๋ยวมาดูกัน อันนี้อ้วนก็เคี่ยวได้ที่แล้วนะคะ อ้วนก็เคี่ยวได้ที่แล้ว เดี๋ยวอ้วนจะแกงแล้วนะ เราก็ใส่พริกแกงเผ็ดลงไปจ้ะ ใครไม่กินเผ็ดก็ไม่ต้องใส่เยอะนะ ใครกินเผ็ดก็ใส่เยอะได้นะ พริกแกงยายอ้วนจะเผ็ดหน่อยเพราะว่า ยายอ้วน ตำเองนะคะ ใส่ลงไปเลย เราปรุงก่อนจะใส่ผักนะคะ ใส่ผงนัวลงไป พริกแกงเราจะมีความเข้มข้นอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องใส่เครื่องเยอะ อันนี้ใส่เกลือนิดหน่อย รสดีนิดเดียวค่ะ นิดเดียวจริงๆ เดี๋ยวเราเคี่ยวไปก่อนนะ เนี่ยเดี๋ยวเราก็ชิมดูค่ะว่าพออย่าง เพราะว่าอย่าเพิ่งใส่น้ำปลานะคะ เพราะมันเข้มข้นอยู่แล้วเนาะ เราก็ใส่เกลือใส่ รสดีไปแล้ว อ๋อยังจืดอยู่ ยังจืดอยู่นะคะ เราก็ใส่น้ำปลาลงไปเลยจ้ะ อ่ะยายอ้วนก็จะใส่ประมาณนี้นะ ชิมดูอีกรอบนึง โอเคแล้วค่ะ ไม่ต้องใส่อะไรมากนะคะ แกงป่าเนี่ยเพราะว่าเขาเข้มข้นอยู่แล้วเนาะ เข้มข้นกับเอ่อ พริกแกงอยู่แล้ว ใส่มะเขือลงไปเลยจ้ะ มะเขือยายอ้วนก็แช่น้ำไว้เนาะ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะดำ แช่น้ำแล้วก็เอาในน้ำก็ใส่เกลือลงไปนิดหน่อย แล้วคนๆเพื่อจะไม่ให้เขาดำนะเวลาเราแกง ไม่งั้นมะเขือเขาจะดำ แล้วเราก็ ใส่ถั่วฝักยาวลงไปจ้า ใส่ลงไปเลย แล้วก็หน่อไม้ต้ม หน่อไม้เราต้มแบบจืดแล้วนะคะ สีสันน่าทานขึ้นมาแล้วเห็นไหมคะ ปล่อยให้เขาเดือดอีกรอบหนึ่งนะคะ เราจะทำน้ำขลุกขลิกนะ เราจะไม่ไม่ เอาน้ำเยอะ น้ำเยอะแล้ว ไม่อร่อย ต้องขลุกขลิกนิดนึง มะเขือนี่ไม่ต้องเอาแบบ สุกมากเนาะ เอาแบบให้มันกรอบๆอะค่ะ แต่ว่าแฟนยายอ้วนนี่เขาจะเป็นคนที่ฟันไม่ค่อยดียายอ้วนก็จะ ทำออกเปื่อยหน่อย แต่ถ้าสูตรจริงๆก็ไม่ต้องทำให้เปื่อยนะคะ เอาแค่แบบสุกนิดๆก็พอแหละ มันจะอร่อย แต่ว่าคนฟันไม่ดีต้องทำใจ ต้องแกงเขาเปื่อยๆนิดนึง น้ำต้องขลุกขลิกอย่างนี้นะคะ ถึงอร่อย ทุกอย่างเลยเนี่ย ยกเว้นหมู ยายอ้วนซื้อนอกนั้นก็เก็บที่สวนหมดเลยค่ะ ทั้งมะเขือเปราะ ทั้งถั่วฝักยาว หน่อไม้ หน่อไม้ก็อยู่ในสวนเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวพี่อ้วนก็จะใส่ กระชาย แล้วก็ใบมะกรูดลงไปก่อน เดี๋ยวกะเพราทีหลัง เหมือนน้ำจะน้อยนิดนึงเดี๋ยวว่าขอเติมหน่อยค่ะ โอ้โอ้ เดี๋ยวจะเยอะไปอีก เยอะไปเดี๋ยวไม่อร่อยอีก ปล่อยให้เขาเดือดแล้วใส่กะเพราก็จบแล้วค่ะ นี่เราก็ใส่กะเพราไปเลยเนาะ ใส่กะเพราไปเลย แค่นี้ก็เป็นอันเรียบร้อยจ้า ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายอ้วนนะจ้า กดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดต่อไปของยายอ้วนเนาะ เห็นไหมคะ น่าทานไหมคะเนี่ย แค่นี้ก็เรียบร้อยค่ะ ปิดแก๊สได้เลย เนี่ย น่าอร่อยไหมคะ